สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะที่วัดผีเรือล่ม หรือวัดเทพชัยมงคลของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ จากวันแอดมินมาถึงที่นี่ก็ประมาณห้าสิบนาทีนะท่านผู้ชมแอดมินจับเวลามาเนาะ ก็เดินทางมาห้าสิบนาทีนะท่านผู้ชมเนาะ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชม กับวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมนะภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ ก็เป็นสถูปนะท่านผู้ชม ที่สร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะท่านผู้ชมนะว่าสวยหรือไม่สวยนะท่านผู้ชมเนาะ ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะท่านผู้ชม แอดมินเดินทางมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่ที่วัดผีเรือล่มหรือวัดเทพชัยมงคลนะท่านผู้ชม สถานที่ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้เนาะ แอดมินเดินทางมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะเดินทางเข้าไปทำข่าวกันเลยนะท่านผู้ชมสำหรับ ในวันนี้เนาะแอดมินก็เดินทางมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ของแอดมินเองนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ ไปใกล้ไกลก็ต้องไปกับรถคันนี้นะท่านผู้ชมเนาะแม่ย่านางท่านดีเหลือเกินนะท่านผู้ชมสำหรับรถแอดมินเนาะ ว่าจะไปไกลถึงหกสิบกิโล เป็นร้อยโลก็ต้องไปกับคันนี้นะท่านผู้ชม เป็นร้อยกว่าโลก็ไปมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแอดมินกับรถคันนี้เนาะ แม่ย่านางท่านก็ดีจริงๆนะท่านผู้ชมนี่คือสถานที่ในวัดผีเรือล่มเช้านี้นะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บมาฝากกับภาพสวยๆของเรานะท่านผู้ชมทางช่องเลขเด็ด คนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่เฮงเฮงก็เข้ามาดูในช่องนี้นะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเช้านี้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวันนี้ที่วัดผีเรือร่มของเรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอ ตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ ก็ไปติดตามตัวเลขที่ไม้พายด้วยกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เช้านี้อากาศเย็นสบายนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้ เงียบไหมท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้เนาะที่วัดผีเรือล่มเนาะ ใบไม้ก็ร่วงกันระนาวเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเดี๋ยวแอดมินขอจุดธูป ไหว้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปด้วยกันนะครับ จุดธูปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่วัดผีเรือล่มเนาะแอดมินก็ ไปจุดธูปขอพรแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอ ตัวเลข กับผีเรือล่มทั้งห้าเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในเช้านี้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ขณะนี้เรามาที่วัดผีเรือล่มเราจะมาขอหวยกับไม้พายนะครับ สถานที่เงียบจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมแป้งยังไม่ได้รูปเลยเนาะ พอมาถึงก็เห็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เลขเก้านะท่านผู้ชม อันนี้เลขอะไรท่านผู้ชมช่วยดูหน่อย มันสองเก้าหรือเปล่าท่านผู้ชม ดูอีกทีก็เหมือนสี่นะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนสองเก้าหรือสี่เก้านะท่านผู้ชม เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ สองเก้าหรือสี่เก้านะท่านผู้ชม สองเก้าเก้าสอง สี่เก้าเก้าสี่หรือจะเป็นหกสี่สี่หกก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับตรงนี้เนาะ ยังไม่ได้รูปเลยนะท่านผู้ชมพอมองมาก็สะดุดตากับตัวเลขตรงนี้เนาะ นี่นะท่านผู้ชมตัวเลขเนาะ เลขอะไรท่านผู้ชม อันนี้เลขเก้านะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เลขเก้าเนาะ มองไปมองมาก็เหมือนหน้าคนนะท่านผู้ชม มันจมูกเหมือนหน้าเหมือนตาคนนะท่านผู้ชม เหมือนหน้าคนจริงๆแหละท่านผู้ชม คนหัวลุกเลยนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ อุ๊ย มองไปเหมือนเลขสองเก้านะท่านผู้ชมเนาะ สองเก้าเก้าสองหรือจะเป็นสองหกหกสองนะท่านผู้ชมเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ ตัวเลขข้างล่างเหมือนเลขสี่นะท่านผู้ชม ที่แอดมินมองเห็นเนาะ สองเก้าสี่นะท่านผู้ชมเนาะถ้าสามตัวเนาะ สองเก้าสี่แล้วจะเป็นสองหกสี่นะท่านผู้ชม สองเก้าเก้าสองเก้าสี่สี่เก้า สองหกหกสองหรือจะเป็นหกสี่สี่หกนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะที่แอดมินมองเห็นเนาะ มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เปิดไฟช่วยถ่ายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะมองเห็นตัวเลขชัดเจนหรือเปล่าท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะยังไม่ได้รูปแป้งนะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นเป็นเลขสองเก้าสี่นะท่านผู้ชมเนาะ สองเก้าสี่เก้ากับหกตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นสองหกสี่นะท่านผู้ชมเนาะ สองเก้าเก้าสองสองหกหกสองเก้าสี่สี่เก้าหรือจะเป็นหกสี่สี่หกก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้นะ มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แอดมินก็เปิดไฟช่วยถ่ายนะท่านผู้ชมมองให้ชัดๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขจะเห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็ อย่าลืมนะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ แอดมินยังไม่ได้รูปแป้งนะครับพอมองมาก็สะดุดตากับตัวเลขตรงนั้นเนาะ แต่แอดมินก็จะถ่ายให้ดูทั่วๆนะท่านผู้ชม เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านมี โชคมีลาภก็จะมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เปิดไฟช่วยถ่ายแล้วเนาะ ก็ภาพก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ดูเนาะดูตัวเลขไปด้วยกันนะครับ ยังไม่ได้ทาแป้งนะผู้ชมอันนี้เป็นเลขหกนะผู้ชมเนาะ เนี่ยด้านล่างนะผู้ชมอันนี้เป็นเลขสี่เนาะ สี่หกหกสี่นะครับตรงนี้เนาะเนี่ยมองเห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้เลขสี่อันนี้เลขหกเนาะ สี่หกหกสี่นะครับด้านล่างตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นเป็นเลขสี่หก หกสี่นะผู้ชมเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันก็สี่เก้าเก้าสี่ด้วยนะท่านผู้ชม สี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่นะครับสำหรับจุดนี้เนาะ นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราที่ วัดผีเรือล่มนะครับในขณะนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นเลขสี่หกเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเห็นสี่หกจุดสองจุดสามจุดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเนี่ยเลขหกเนาะอันนี้เลขสี่นะท่านผู้ชม สี่หกหกสี่นะครับหรือจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ตรงนี้เนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับที่เรามองเห็นเนาะ บางทีเรายังไม่รู้แป้งท่านก็ปรากฏให้เราเห็นนะท่านผู้ชมถ้าเรามีโชคมีลาภเนาะ ท่านก็จะปรากฏตัวเลขให้เราเห็นเลยนะท่านผู้ชม ดูชัดๆนะครับเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวแอดมินก็จะพยายามถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มตาเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับ ดูดีๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะ ค่อยๆถ่ายเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคนที่ดวงเฮงๆต้องเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเราจัด ตัวเลขให้คุณ ถึงที่เลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เผื่อมองเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็มองด้วยตาของท่านผู้ชมเองเนาะเผื่อมีดวงมีโชค ก็จะมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนนะครับ มองเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะครับ เราจะถ่ายขึ้นไปให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมองดูนะ ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหน เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขสี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชมที่เรามองเห็นเนาะ สำหรับตัวเลขแอดมินชี้ให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในกลางเดือนนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีตัวเลขนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมตรงปลายมือแอดมินชี้เนาะ เป็นเลขหกสี่นะท่านผู้ชมเนาะไม่หกสี่ก็หกแปดเนาะตรงนี้เนาะ หกสี่สี่หกหกแปดแปดหกนะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมสลับตัวซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ หกสี่สี่หกหกแปดแปดหกนะครับสำหรับจุดนี้เนาะ ตัวเลขก็มองเห็นหกสี่เยอะนะท่านผู้ชมเป็นสองสามจุดเนาะที่แอดมินเคยชี้ให้ดูเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขที่ไม้พายที่วัดผีเรือล่มเนาะ เดี๋ยวตัวเลขแอดมินจะขึ้นไว้ให้ตอนใกล้ๆจบคลิปนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขทั้งหมด ที่แอดมินมองเห็นเนาะใครมองเห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เนาะ คุณกำลังอยู่กับเราที่วัดผีเรือล่มกับไม้พายนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะผู้ชมนะหกสี่นะท่านผู้ชมเห็นไหม หกสี่สี่หกนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ส่วนมากเราจะเห็นเลขหกสี่นะผู้ชมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับหกสี่สี่หก หก หกสี่สี่หก เก้าสี่สี่เก้านะท่านผู้ชมนะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับก็อย่าลืมเนาะ สำหรับตัวเลขแอดมินจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขทั้งหมดที่แอดมินมองเห็น หรือว่าในขณะตัดต่อนะครับแอดมินก็จะขึ้นไว้ให้ดูนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้คงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ